รถก็ใหญ่แม่งยังชนกันนี้ เฮ้ยอะไรเหลืองๆในแบบว่าไปเลยไปเลยไปเลยเร็ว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 เขาบวกกันแล้วเราบวกกันแล้ว
โอ้ยค้างเลยพี่
เออมึงตรงไปมึงตรงไปมึงตรงไป
ไม่เลี้ยวลงหน่อยเหรอพี่
ไม่ลงไม่ลงมามึงจะ จอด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  พอ thank you น้องชายขอบคุณมากเจอกัน
ครับเจอกันครับ
โอ้เดี๋ยวไม่ทันในสัตว์เอ้ยขอดูหน่อยเถอะไอ้เหี้ยสุขเดือดเดือดวันทรงชัยแห่งปีกูมาแล้วจ้า โอ้โหไอ้เหี้ย ไหวไหมเนี่ย
เฮ้ย
ไหวไหมเนี่ย
อย่าช้า
บอกเพื่อน
สวย เล่นกันเล่นกันเล่นกัน
ไอ้เหี้ยไฟมันออก
หลังเรา เบอร์มาดิเบอร์ไปด้วย
เบอร์เอาดิเยอะเยอะ
ส่งไปด้วยส่งไปด้วย
เฮ้ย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 
หมดแล้วมันจะหมดแล้วเอ็มดีมึงไหว
ช่วยกันเฮ้ยช่วยกันตรงนี้วงตรงนี้ช่วยกันหน่อย
เบิร์ดกันนะเบิร์ดกันเบิร์ดกันที่เหลือนะขึ้นไป2 1 2 1 2 1เริ่ม
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยเขายังเขาฟื้นกันได้หมดเลยเฮ้ย
สิบเอ็ดมันจุ่มกลับมาเล่นบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สิบเอ็ด
เนี่ยเสียไม่ได้
กลับมาเล่นบ้านกลับมาเล่นบ้าน
ได้แพ้เนี่ย
เพื่อนกลับมาเล่นบ้านกับเพื่อนเอ็ม
คืนที่อะไรสัตว์มันเป็นคืนที่อะไรช่วยได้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 ดันขึ้นมา ลงไป
ขึ้นมาสิบเอ็ดขึ้นมา
ไปกันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยฮอปฮอปฮอป
ไอ้เหี้ยเฮ้ยแพ้เนี่ย
เฮ้ยผมต้องการไปผมต้องการไป
เฮ้ยแพ้เนี่ยเสียไม่ได้อ่ะ
แดนแดนแดนไปซ้ำแดน กูไม่ตายกูไม่ตายกูไม่ตาย
เฮ้ยแพ้เนี่ย
ฮัลโหลฮิโรชิชูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนเยอะดูเพื่อนเยอะ
โอ้ยยูชิชนะเนี่ย
มีเยอะมีเยอะ
ไอเวทป้านี่เวทป้าเฮ้ยไอเวทไอเวทไอเวทเอาว่ะเฮ้ยไอเวทเฮ้ยเวทไล่ลำว่ะเวทเฮ้ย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 
ใครอ่ะ
เฮ้ยกูเองกูเองไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่ต้องเสียงกูดักขึ้นมา
เฮ้ยแพ้แล้วว่ะ
ดักขึ้นมาดักขึ้นมาดักขึ้น
เออชีทันขึ้นมา
โอ้แพ้ว่ะ โอ้ยคิดถึงสวัสดีครับสวัสดีครับไม่มีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตายเฮียมึกไอ้โง่
โอ้ตัวฟรีเลยยาเดียตัวฟรีเลย
เอาไอตอนไม่อยู่เหรอวันเนี้ย
ฮัลโหลไปเลยข้างหน้าไปช่วยเพื่อนข้างหน้า
ไอตอนไม่อยู่เหรอ
ดันมาหน่อยดันมาหน่อยดันมาหน่อย
ไอตอนไม่อยู่เหรอ
ลูกชิ้นมึงดันมา จุ๊บเพื่อนดิ
โอ้สู้ไม่ได้เลยว่ะ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ไอ้กระจอกไอ้คู
เอาอย่างนี้แพ้อีกแล้วเนี่ยแพ้อีกรอบแล้วเนี่ย แพ้อีกรอบแล้วเนี่ย เฮ้ย
เวอะไรเฮียมโนไอ้สัส
เฮ้ยนี่เก่งจังอ่ะ
ปิดได้ปิดได้ป่ะ
อุ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยเอ็มดีกลับมาได้เฮ้ย เฮ้ยเอ็มดีกลับมาได้ ไอ้เหี้ย MD กลับมาได้สัตว์ เฮ้ย ไอ้เหี้ยกลับมาได้เฉยเลยเกือบหลับแต่กลับมาได้
กลับมาเล่นบ้านเราไอ้ฟังเสียงกูฟังเสียงกู MD มาเล่นบ้านเรา MD กลับมาเล่นบ้านเรามึงพูดต่อกลับมาเล่นบ้านเราเฮ้ย MD กลับมาเล่นหลังบ้าน
กลับมาได้ไงอ่ะ ไอ้เหี้ยกลับมาได้ไงอ่ะตอนแรกหมดไปแล้ว เฮ้ยกลับมาได้ไงอ่ะ แต่ตรงนี้ฮิโรชิเยอะอยู่และ MD ก็เสียไปแล้วด้วย โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้แต่ไม่ไหวแล้วปะ ไม่ไหวแล้วปะ ไม่ไหวแล้วปะ ไม่น่าไหวแล้วปะเนี่ย
พี่มาตามพี่มาเฟรม
เฮ้ยแต่ถ้าเกาะกลุ่มตรงกลางโอ้โหไอ้เหี้ยตรงนั้นอย่างเยอะเลย
ไหวไม่ได้ด้วยกันเยอะไม่ได้กันไฟเยอะไม่ได้กูเลยมันจะหมดแล้ว
ชิ
วชิวชิวบ๊อบยังถอดไปเลยที่งอก
คุยแล้วกลับมาแล้วตัวไหนป้าดีไว้สัตว์ไอ้เหี้ยตัวไหนป้าดีไว้เด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ยกลับมาจากไหนกันน่ะ
สัตว์เมื่อกี้ป้าดีเหรอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยป้าดีเหรอมึงอ่ะมึงหนีไปไหน
ฮอปฮอปฮอป
MD กลับมาจากไหนอะวิ่งกันมาตึมเลย
เวสมเพศ
อุ้ยวิ่งกันมาตึมเลย
ไอ้งอกมึงพูดอะไรแก๊งมึงหมดแล้วนะ เอายิงงูดิเอายิงงูนี่ดิ
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
มึงโฟกัสเยอะ MD มึงโฟกัสก่อน
อะไรอ่ะอะไรมันพลิกตาลปัดขนาดนี้เนี่ยวันเนี้ย ทำไมมันพลิกตาลปัดขนาดนี้เนี่ยอุ้ยฮิโรชิก็ยังไม่แพ้ ฮิโรชิก็ยังไม่แพ้
ยัดไอ้เหี้ยเนี่ยตัวตายแล้วมา
ไอ้ฮิโรชิก็ยังไม่แพ้ และ MD ก็เอาโดนไปด้วยเอาไอ้เหี้ยเอาจะหมดอีกแล้ว
เสียไปเรียกเพื่อนมาเพื่อนไปเรียกเพื่อน
จะหมดอีกแล้วไอ้เหี้ย MD จะหมดอีกแล้ว MD จะหมดอีกแล้วโอ้โหหมดอย่างนี้หมดโอ้โหฮิโรชิตื่นมาอย่างไงเนี่ย
กลับกลางดีกว่า
ตื่นมาอย่างไงเนี่ย โหไอ้โคตรเวทก็ไม่ไหวว่าอย่างเงี้ย หมดอย่างนี้หมดของจริงตอนแรกแม่งภาพอย่างดีอะ ตอนแรกภาพมาอย่างดีอะไอสัตว์เนี่ยไปเล่นตรงนั้นอะหมดเลยน่ะ
เพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะข้างหลังบ้านอะ
อันนี้ใครไอเวทปะเนี่ยไอเวทชัวร์เลย
ไอเป้า
ไอเวทชัวร์เลย
ลิชี้กลับไปบ้านลิชี้กลับไปบ้าน ไอ้มือเก่าสุดเทียนโกงนะไอ้เหี้ย
เป็นเหี้ยเหมือนเหงาไอ้เหี้ยด่าเป็นอยู่คำเดียว
ไหวป่ะไหวป่ะหลบดิหลบดิหลบดิ
<laughs>
ไหนตัวปักอยู่ไหนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูบอกเลยไอ้เหี้ย SMD ไฟเสียงดวงจัดไอ้เหี้ยเสียงดวงว่าจะชนะพวกกูไอ้สัตว์
เหี้ยเศษสวะไอ้สัตว์ ควายยืมมือยืมตีนคนอื่นมาช่วยแล้วมึง
ไปเล่นหลังไฟกลับไปเล่นหลังไฟกลับไปเล่นหลังไฟ
ชี้ไปช่วยเพื่อนในบ้านข้างขวาข้างหลังขวา
เล่นหลังไฟหน่อยครับมันจะ
เฮ้ยตรงนี้ไปช่วยเพื่อนหลังขวาเห็นไหมตรงนั้นน่ะเพื่อนเล่นอยู่
โอ้โหไอ้เหี้ยเละไอ้สัตว์
กากดีกว่าเหี้ย
เออตรงนี้ไปช่วย
เปกากเลยดีกว่า
แรกเละ โอ้โหโอ้โหโอ้โห หมด ไอ้เหี้ย หมด ไม่เหลือ
ตามพี่แม็กมาตามพี่แม็กมา
โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหวิ่งไม้นู่นอีกเป็นบานตะไทยโอ้โหเละ หมด ไม่เหลือ ไม่เหลือ ไอ้เหี้ยหมดหมดดง แถวบ้านเรียกหมดดง
แต่ว่าเอา
เอาได้เดี๋ยวพี่กดเข้าไปดู ไหนวะ ไอ้น้องโยมมึงไม่ต้องไอ้นี่ดิไม่ต้องปักหมุดดิมึงพิมพ์มาให้หน่อยพี่กดนะ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ไปฮัลโหลเพื่อนมาศพมาศพ มาศพ
อ่ะกดแล้วพี่กดแล้ว
ฮัลโหลใครฮัลโหลขึ้นหน่อยฮัลโหลใครดักกี้เหรอ ฮัลโหล
หมด
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
พร้อมก็แผลไอ้เหี้ย
เอาไม้ปะเอาไม้
เก่งมากครับ
ให้กู
เก่งมากครับ
อยู่แล้วไอ้เหี้ยแก๊งที่ร้องแก๊งกระจอกควายแก๊งตุ๊ตีน
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหมดแก๊งเลยขอบคุณณัฐวุฒิครับที่ทำมา3 เดือนครับคุณเกมทีครับ
ประชาชนครับ
ว่าไงครับ
ว่าแก๊งไอ้เหี้ยนี่มันกระโหลกเนี่ยเหี้ยแก๊งกระจอกจัด
โอ้โหโอ้โหไม่เอา
ไอ้เหี้ยคือวันแรกแบบพวกผมมาน้อย
อ่อนให้ใช่ไหมวันแรกอ่อนให้วันแรกอ่อนให้ใช่ไหมอ๋อ
คือเดี๋ยวแม่งร้องอีกแค่นี้มันก็ร้องแล้วเนี่ย
โอ้โหรอดูวันนี้รอดูวันนี้จบไม่จบรอดูวันนี้เดี๋ยวรอดู
จบไม่จบแต่สองไฟคือมันแพ้พวกผมอะรู้มือไอ้เหี้ยพวกกระจอก
โอเค
คุยเอาจริงนะผมหลับตาเล่นเงินชนะพวกแม่งเลยเหี้ย
โอ้โห
ซ้อมก็ไม่เคยซ้อมไอ้เหี้ยคุยแก๊งพวกกระจอก
โอ้โหโอเคครับ
เอาจริงครับไอ้พวกเนี้ยไปตีกับลุงผมยังแพ้
โอ้โห
ที่ไปกดเขาเลยอ๋อปกป้องเซมิน่าไอ้เหี้ยสภาพไอ้เหี้ยสมเพศ เดี๋ยวก็โดนอาเขาตีแย่งสูตรสีดำไปแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้โห เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่รู้เรื่องเยอะลึกจังวะขอบคุณครับณัฐวุฒิเกมเอ็นเกมดีทีครับ1 2 3นะขอบคุณบิวมิกด้วยครับพี่ซับมา3 เดือนหมดเลยครับ3คนครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากกว่ายืนครับร่ำรวยนะฮะขอบคุณมากครับเดี๋ยวแล้วผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไม่ใช่รักอติน้อยรักอตินานอยู่กันไปนานนะครับขอบคุณที่เข้าถึง Signature Layer Custom Soft Power on the Lock Hilty ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ ไอ้เฮียแม่งมาด่า เหมือนมันด่ากูด้วยอ่ะ เหมือนมันด่ากูด้วยอ่ะมันด่าเวทด้วยนะ ไอ้เฮียเอ้ย สกอร์เท่าไหร่วะใครพิมพ์สกอร์พี่ดูหน่อยดิ เฮียรถก็ไม่มีไอ้สัตว์34 35-5โอ้โห35-5เล่น70ใบ สามโหเฮียถ้าวันเนี้ย SMD ชนะไฟเนี่ย จบเลยนะ จบเลยนะเนี่ย แต่โหเฮียชิบหายแล้วแพ้ดิ และแพ้แล้วโดนอุ้มทั้งแก๊งอะดิ นี่แหละงานงอก <laughs> นับรวมใน Facebook ก็5-6 ปีแล้วนะพี่โอขอบคุณครับเป็นชนวนครับขอบคุณครับ มันหาเวทมาอีโก้เนี่ยเอาผมก็ไม่แบกครับปกติบัฟปกติเลยครับน้องชายอย่าคิดมากนะ คือตะเกียถ้าให้พี่ดูนะ ชนะแล้วเว้ย SMD ชนะแล้วเว้ยจริงๆ ชนะแล้ว ไม่โกหกนะชนะแล้วครับแต่มันติดตรงนี้ว่ามันปิดไม่ลงเว้ยแล้วมันไปเล่นอยู่ในพุ่มอ่ะมันไปเล่นในพุ่มกันซะเยอะครับ คือมันกลืนมันกลับมาหมดเลยนะมันกำลังกลับมาหมดแล้วแต่มันแบ่งเป็น2ไฟไอ้พวกกลับมาก็ไม่ได้ไปช่วยสุดไปช่วยกัน 2-3 คนแล้วที่เหลือก็ไปเล่นข้างหลังคือมันแยกเป็น2ไฟมันทำให้มันไม่ได้รวมกันสักทีเว้ยตอนแรกกับไฟตรงกลางอ่ะ ไฟตรงกลางอ่ะ SMD คุมแล้วถ้าใครดูพี่เห็นเลยมึงจะเห็นเลยว่า SMD คุมหมดแล้ว ไอสัตว์ตอนแรกมันจะแพ้ใช่ปะแล้วอยู่ดีแม่งกลับมาเต็มเลยไอ้มงไอ้หมึกกลับมาไหนว่าไอ้เหี้ยใครจะเอากูนู่นนี่นั่นคุมตรงกลางดีแล้วเว้ยแต่คือเพื่อนมันไปโดนไกลๆแยกไปโดน 2-3 ตัวตรงฝั่งซ้ายตรงเนินตรงตึกแล้วก็ไปเล่นตรงอู่กลาง เล่นอู่กลางเพื่อนเลยแยกเป็น2ไฟแยกกันแบ่งไปแล้วก็แบ่งไปลุมและ4ตัวเห็นปะ4ตัวที่มาช่วยอ่ะแม่งลุมตัวเดียวอ่ะไอ้เหี้ยแล้วปิดเขาไม่ลงด้วย โอ้โอ้ไอ้เหี้ยทาง เขาชุบกันอย่างดีเลยไง ไม่มันโดนกักก็จริงแต่มันกลับมาแล้วมันวิ่งกลับมาเป็นขโยงเลยตอนนี้พี่บอกอ่ะจำไม่ได้หรอพี่บอกหุ้ยไอ้เหี้ยมันกลับมาหมดเลยไอ้เหี้ยพี่กลับมาหมดเลย แล้วก็นั่นแหละตามภาพเลย แล้วทางฮิโรชิก็กลับมาได้เหมือนกันไอ้เหี้ยกูก็งงจัด ไม่เวลาแค่นี้เพียงพอหรือยังเลยนะ มันขโมยรถไม่ได้ใช่ปะ กูรอเลยคันนี้ไปส่งกูแน่ แข่งทั้งคู่ครับเอาไว้ง่าย ถ้าฮิโรชิ แข่งเท่า SMD แสดงว่า MD ไม่ได้ไปไหนละ MD จะอยู่ tier เดียวฮิโรชิละแล้วคนที่ไปไกลเรื่อยๆก็คือเป็นพวก Diamond Head ไลลัก แล้วก็เป็นพวก อะไรอีกอะ ไม่รู้นะแต่พี่มองว่า2แก๊งนี้คือไลลักกับ Diamond Head เนี่ย ถ้าเอาตามที่ ราศีนะพี่มองว่าเนี่ยแม่งโหดสุดละ